สองร้อยเหรียญครับ
วันนี้ได้รางวัลได้เยอะมากเลยค่ะ
ผมมองว่าการเทรดมันสามารถสร้าง cash flow ให้เราได้ครับ
อยากหารายได้พิเศษ ปกติทำงานประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็จะหารายได้พิเศษเสริม
ลองเทรด demo ก่อนแล้วเห็นว่ามันได้เงินนะครับ แล้วก็ลองใส่เงินจริงก็เลยเทรดมาเรื่อยๆเลยครับ หัวข้อที่มีการใช้เครื่องมือ indicator พวกนี้ครับ สามารถเอาไปใช้และต่อยอดได้ครับ
จากโค้ชทั้ง สาม คนเลยค่ะ ก็วันนี้ก็พยายามตั้งใจแล้วจดทุกอย่าง แล้วก็วันนี้มีอีบุ๊กให้ด้วยนะคะ จริงๆสนใจทุกหัวข้อเลยค่ะ
Trinity Zone ครับ ค่อนข้างทำให้ผมรู้เยอะมากขึ้นนะครับ ของโค้ชท่านอื่นก็ดีเหมือนกัน ปูพื้นฐานได้ดีครับ
สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือให้ความรู้แบบเป็นกันเองอะครับ ไม่ได้เป็นวิชาการมาก ก็ทำให้เข้าใจแล้วก็สนุกในงานครับ
ชอบมากๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกตั้งแต่แบบการต้อนรับตั้งแต่ข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็กิจกรรมภายในข้างในเนี่ยคือโอเคมากเลยค่ะ ดูแบบเป็นกันเองไม่เกร็งแล้วก็โค้ชทุกคนก็แบบน่ารักค่ะ
รู้สึกว่าเป็นโบรกที่ค่อนข้างแบบจริงใจกับลูกค้าดี
ดีค่ะ งานสัมมนาต่างจังหวัดบ่อยๆ ก็จะได้ความรู้แล้วมีของรางวัลน่าสนใจ
ทำให้คนพื้นที่ได้มีโอกาสเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ เพราะบางทีการดูออนไลน์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนกับ onsite ที่มาเจอกับวิทยากรจริงๆอะครับก็เราก็ได้ความรู้แล้วได้ปรึกษาอะไรโค้ชโดยตรงเลยครับ
ชอบครับ ใกล้ที่อยู่ดีนะครับ ก็สะดวกในการเดินทางนะครับ
รางวัลจับฉลากอ่าหนึ่งร้อยเหรียญค่ะ
คูปองสองร้อยเหรียญครับ
ก็วันนี้ก็ได้รับเป็น gift voucher สามร้อยเหรียญครับรางวัลใหญ่สุดครับผม
ถอนเงินสะดวกดีครับ
ตอบโจทย์เรื่องทีมงานที่ให้ความสนใจกับลูกค้าเป็นอย่างดี
มีการจัดการเรื่องระบบของแอปดีครับ มีทั้งเป็นเรื่องกระเป๋าเงิน แล้วก็มีสามารถแยกบัญชีได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ความรวดเร็วในการฝากเงินถอนเงินก็ถือว่าเร็วครับผม
สัมมนาวันนี้นะครับ รู้สึกว่าดีนะครับ เราก็เอามาปรับใช้แล้วก็ต่อยอดไปได้ครับ
มาหาความรู้จากการเทรดกันนะคะ แล้วก็มาทำกำไรกันมีรางวัลกลับบ้านด้วยค่ะ
คิดว่าทุกคนก็จะได้ความรู้ที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในการเทรดต่อไปครับ แล้วก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรึกษาโค้ชได้ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่เหมือนกับให้ความรู้ความคำปรึกษาได้ดีครับผมครับ
โชคดีมากๆเลยที่แบบว่าได้มาร่วมสัมมนาในวันนี้ค่ะ เริ่มตั้งใจเทรดตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ